สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับมอสนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมา react เพลงใหม่ของ Ed Sheeran นะครับ ในเพลง Overpass Graffiti นะครับ ไปเลย เฮ้ยดนตรีมีความแบบ กลองมีความแบบจังหวะแบบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแปดสิบป่ะ
This is a dark parade, another rough patch to rain on,
ไปยืนเยี่ยวอะไรตรง
to rain on.
นั้น H
I know your friends may say this is a cause for celebration.
นั่งขับรถทัวร์คือ มันมากอะ
Hip hip hooray, love.
ตกรถโดนทิ้ง
Photographs and sepia tones, so still the fire's barely
เสื้อสวยมากเสื้อสวยมากจริงๆ
getting alone. There are times when I can feel your ghost, just when I'm almost letting you go. The cards were stacked against us both.
ภาพสวย นะ
I will always love you for what it's worth.
เออแบบ ภาพดี
We'll never fade like graffiti on the overpass.
feel แบบว่าเป็นเพลงอารมณ์แบบ
No time
ออกเดินทางไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
the way I
แบบขับรถไปเรื่อยๆบนถนนที่แบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ได้
love that will never leave. Baby, you'll never be lost on me. This is a goddamn shame. I never wanted to break it, leave us tainted. No, I should walk away, but I just can't replace us or even erase us. The car was stuck, the engine stalled, and both of us got caught out in the snow.
โห feel แบบพวกยิปปี้ปะฮิปปี้ปะที่เขาแบบชอบปาร์ตี้กันในป่าอะไรเงี้ยแบบ ไป outing กันใน
There were times when I forget the lows and think the highs were all that we'd ever known.
ป่าเงี้ยเออ เป็นเพลงที่โยกได้เรื่อยอ่ะ
The cards were stacked against us both. I will always love you for what it's worth. We'll never fade like graffiti on the overpass. I know time may change the way you think of us, but I remember the way we were. You were the first full stop. Love that will never leave.
Baby, you will never be lost on me.
เอ็ดเมาเอ็ดเมา
Lost on me. Baby, you will never be lost on me.
หนังสือพิมพ์ตามหาเอ็ดหายไปไหน
Lost on me. I will always love you for what it's worth.
ว้าว perfect
Never fade like graffiti on the overpass.
อาสาไปส่ง
Time may change the way you think of us, but I remember the way we were.
ถลน น่ะ
You were the first
เอ้าเฮีย
love that will never leave.
สรุปไม่ถึงเอสไม่ถึง
Baby, you will never be lost on me.
ชีวิต
Yeah, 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 yeah. Lost on me. Graffiti on the overpass.
ไปเจอรถทัวร์ที่ตัวเองแบบตกรถตอนแรก อ้าว
久しぶりだな、時の外国人。
ヤーマ、どこに行くの？
どこでもいいよ。
あ、一緒に行っていい？
いいよ、いいよ、おいで。
I'm in love with the shape of you.
ว้าว
あなたに求める
คือถ้าให้ดูจาก เอ็ม วี นะ แล้วก็ตีความออกมาเนี่ย ตลอด เอ็ม วี เนี่ยเราจะเห็นว่าเอสคือตกรถใช่ไหม และชีวิตก็คือร่อนเร่อยู่แป๊บหนึ่งร่อนเร่ร่อนเร่ แล้วก็จะมีคนรับไปเที่ยวไปสนุกไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ให้ feeling แบบว่าเหมือนในในระยะเวลาในช่วงของการเดินทางทั้งหมดในวิดีโอเนี่ยสี่นาทีกว่าเนี่ยเราจะเห็นว่า เอชได้เดินทางไปเจอใครบ้าง ได้ใช้ชีวิตแบบไหนบ้าง ไปเจอมิติใหม่ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในแบบที่ เอชอาจจะกำลังตามหาบางอย่างอยู่ ตามหา inspire บางอย่างอยู่ก็ได้อะไรเงี้ย ในความรู้สึกนะที่ที่ดูแล้วก็เห็นว่าตั้งแต่แบบไปเจอ ตกรถไปเจอรถตู้คันแรกเสร็จปุ๊บไปเที่ยวโดดน้ำหนุนนี่ไปไปเจอเหล่าฮิปปี้ต่างๆที่แบบกำลังแบบ dance กันอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเจอ เดินทางออกมาเจอพี่ที่เป็นแบบ the แก๊งมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแล้วก็ เจอไปก็ตกรถอีกอะไรอย่างเงี้ยจนแบบสุดท้ายสุดท้ายจนรอดก็คือกลับมาอยู่ที่ รถตามรถคันเดิมเจออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เห็นความสนุกในการเดินทางของของของ Ed Sheeran อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเพลงนี้ก็ถือว่าดีนะอยู่ในเลเวลที่แบบโยกอย่างนี้ได้ โยกโยกอย่างนี้ได้โยกอย่างนี้ได้เบาๆไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าสนุกสุดเหวี่ยงเนาะแต่ว่าเป็นเพลงที่ดีเพราะเหมาะกับการแบบขับรถออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงนี้ไปเปิดหน้าต่างลมพัดอะไรเงี้ยได้ได้ก็ไปดูได้นะต้นฉบับก็ไป search หาได้เลย Ed Sheeran นะ Overpass Graffiti นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ React นะครับก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย